อะไร
ข้าว
โนเอ่อ หลากหลาย วัน
鳥いち。
เย่
はい。
น้ำฟรี
うーん。うーんと、魚さん、
ใช่
鳥いち、
สี่
สั่งหรอ
鳥
สามแล้วไง
いち。
อ๋อ
ใช่
オッケー。はい。
เมื่อกี้ทำอะไรกันคะ
สั่งอาหารญี่ปุ่นค่ะ ถ้าไม่ได้เล็กอะคงจะไม่ได้กินหรอก
คัด
เล็กเขาเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเมื่อกี้เขาคุยคนเดียวเลยอ่ะ
จริงเหรอฮะ จริงเหรอฮะ
เมนูครับ
เมนูเมนู
ห้าร้อยเยนห้าร้อยเยนนี่ห้าร้อยเยนว้าว
ดูซิกินกันจานละห้าร้อยเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านอะไร
ร้อยห้าสิบบาท
ย่านอะไรที่นี่
ย่านฮาราจูกุเป็นย่านที่
ที่วัยรุ่นเขาเดินกันนะครับ
วัยรุ่นเขาเดินกันนะนะ
แล้วสังเกตซูมมาที่หน้านะครับวัยรุ่นนะครับ
วัยรุ่น
รุ่นพ่อ
ใกล้นิดเลยใกล้
วัยวัยรุ่นมากนะครับวัยรุ่นนะครับ
อันนี้ครับ รุ่นพ่อ อะไรก็บอก
เด็กสุดสอง
อืม
เรากินข้าวค่ะเรา
คน
ใช่
กินข้าว
น่ารักมากนะครับน้องปอนะครับเป็นผู้
โอเค
present นะครับ
พี่อะไรนะ
อ่าคุณคุณน้องนุ้ยนะครับ
อันนุ้ย
น้องเนย
อันนุ้ยอันนุ้ย
น้องนุ้ยน้องนุ้ยแบวมากนะครับดูจากหน้านะครับ
อะไรก็พล
น้ำฟรีน้ำฟรี
ชน
อ๋ออยู่โทรมาทำไมเนี่ย
เมาน้ำเปล่า
โอ้โห
มาถึงมาถึง
อันนี้ไม่ใช่ซุปนะครับเนี่ย
เราดูในญี่ปุ่นคือว่าเรากินอะไรเราต้องสดดังๆ
อันนั้นมันร้อนร้อนแล้วก็จะโซดอันนี้มันเย็น
อืม พอแล้ว
เป็นลม